สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหครับ FC ทุกท่าน คนมันจะดีก็ดีมาจากเนื้อในตนนะครับ ภายในจิตใจดีข้างนอกย่อมสดใสนะครับ FC ทุกท่าน คนดีทนต่อการพิสูจน์ กาลเวลาทำให้สังคมเข้าใจและตาสว่างนะครับ FC ทุกท่าน โดยเพจทิติวุฒิวารุณ ก็ได้โพสต์ข้อความเผยความในใจของตน โดยมีข้อความว่า เพจไหนที่เคยด่าผม ตั้งเพจขึ้นมาด่าแต่ก่อน และตอนนี้พี่ๆเปลี่ยนใจมา support เยอะเลย ผมไม่เคยโกรธหรือเคืองพี่ๆนะครับ เพราะผมรู้ว่าสักวันพี่ๆคงเห็นตัวตนของผมเองครับ ผมยินดีมากๆครับ และขอบคุณมากครับ ที่ทยอยเข้าใจผมมากขึ้น ผมยังคงคอนเซปต์อ่อนน้อมถ่อมตน และ FC โตเกียวมิวสิกยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ มาสนุกด้วยกันครับ ลัทธิโตเกียวน่ารัก มีแต่ความสนุกเท่านั้น ไม่อยากเป็นศัตรูกับใครครับ รักนะ Welcome to Tokyo Music Land นะครับ FC ทุกท่าน เท่าที่แอดได้ติดตามเด็กคนนี้มาตั้งแต่สมัยที่เป็นหนุ่มอุดรพาเพลินนะครับ FC ทุกท่าน รู้เลยนะครับว่าเด็กคนนี้นิสัยขี้เล่น ฉลาดพูด กล้าแสดงออกนะครับ แต่ละคลิปที่ทำออกมานี่ มันมีแต่ความสนุกเพลิดเพลินนะครับ ไม่มีพิษมีภัยกับใครทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยเห็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของเด็กคนนี้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ FC เด็กคนนี้นะครับ ใจเขาสะอาด รักพ่อรักแม่รักน้อง เรียกได้ว่าเป็นคนรักครอบครัวนะครับ FC ทุกท่าน เด็กที่มีพฤติกรรมแบบนี้ มันก็บ่งบอกแล้วนะครับว่าเขาเป็นคนดีนะครับ มีความคิดที่บวกนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ FC ทุกท่าน จึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมนะครับ เวลาผ่านไปผ่านไป คนที่เคยด่าเขานะครับ เคยเกลียดเขากลับมาเปลี่ยนใจมารักเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ FC ทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กนะครับ ก็เพราะพฤติกรรมของเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ เขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่เคยเห็นก้าวร้าวกับใครเลย แม้แต่ครั้งเดียวจริง ๆ นะครับ เท่าที่แอดได้ติดตามนะครับ ดูพฤติกรรมต่างๆ ไม่เคยเห็นจริง ๆ นะครับ และก็มีคอมเมนต์นะครับ ถึงแม้จะมีคอมเมนต์เข้ามาบูลลี่เขาก็ตามนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กคนนี้ฉลาดในการตอบคอมเมนต์นะครับ อย่างผู้มีวุฒิภาวะ นะครับ FC ทุกท่าน แต่ก่อนสมัยที่ยังมีเมียนะครับ ขึ้นไลฟ์สดกับเมียคู่กันนะครับ บอสบิ๊กคนนี้แหละจะเป็นคนคอยห้ามปรามไม่ให้เมียหลุดนะครับ ไม่ให้หลุดพูดไม่ดีออกสื่อนะครับ FC ทุกท่าน ในอดีตนะครับ จะคอยกันนะครับ ปัจจุบันนี้งานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ มีงานเข้ามาเยอะมากเลยจริงๆนะครับ FC ทุกท่าน เพราะผลงานคุณภาพที่ดีเป็นที่ยอมรับของสังคม จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ว่าจ้างนะครับ ทั้งงานในประเทศและต่างประเทศเยอะจริงๆเลยนะครับ FC ทุกท่าน จะเห็นมีแต่คนมาซัพพอร์ตนะครับ ทั้งทางด้านสินค้านะครับที่วางจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่นำออกมาจำหน่ายนะครับ ก็จะได้รับการตอบรับจาก FC อย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว เรียกว่าขายดีแบบเทน้ำเทท่านะครับ FC ทุกท่าน บอสบิ๊กคนนี้นะครับ มีแต่คนรักคนแพงเขาเยอะจริงๆนะครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่าคุณภาพของคนดีนะครับ ไปทางไหนก็มีแต่คนรักคนอุ้มชูนะครับ FC ทุกท่าน หลังจากโพสต์นี้ได้ลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่ารักตลอดไปครับ บางท่านก็บอกว่าถูกที่สุดครับลูกชาย ท่านต่อมาก็บอกว่าเราอยากให้คนที่พูดถึงเขาเหล่านั้นเลิกพูด เลิกให้แสง เลิกเอามาโพสต์ได้ก็จะดี นั่งพูดนั่งด่าก็เท่ากับให้แสงมันไม่จบสิ้นสักที เรารู้ว่าบิ๊กไม่เคยโกรธแค้นใคร ที่เหลือก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนจ้า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอันนี้จริงค่ะ เลิกให้แสงพวกนั้นสักทีนะครับ FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และเพจขอโทษที่เคยอคติด่าว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และเคยทำร้ายจิตใจ FC ของ พยบ. ทุกคน ตอนนี้ตาสว่างแล้วครับผมนะครับ ท่านสุดท้ายก็บอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งในชีวิตที่ไม่คิดจะรักใครนอกจากคนในครอบครัว จนลูกถามว่าทำไมแม่รักบิ๊กจังนะครับ ขนาดพี่ยังไม่เคยสัมผัสน้อง พี่ยังรู้เลยว่าบิ๊กน่ารัก เลยมีแต่คนฮักไง โดยไม่ต้องให้ใครบอกครับ เรื่องส่วนตัวไม่ขอยุ่ง ไม่รู้นะครับ FC ทุกท่าน นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่เขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจธิติวุฒิวารุณนะครับ FC ทุกท่าน